สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้แอดมินก็มีโอกาส เก็บบรรยากาศนะครับในระหว่างที่เดินทางมาตลาดน้ำอัมพวาครับ นี่คือ เป็น รถนะ รถกอล์ฟครับนะออกจากโรงแรมที่พักของเรา นะครับในระหว่างเส้นทางครับ ในส่วนของบรรยากาศครับตลาดน้ำอัมพวาสวยงามขนาดไหน บรรยากาศดีหรือไม่นะครับนะ แอดมินก็เก็บบรรยากาศนั้นมาฝากเพื่อนๆทุกท่านเช่นเดียวกันครับ นี่ก็คือที่พักของเราทั้งอยู่ด้านในแล้วก็อยู่ด้านนอกครับติดถนน ตลาดน้ำอัมพวา ในส่วนของจังหวัด สมุทรสงครามนั่นเองครับณโรงแรมชูชัยบุรีรีสอร์ท <laughs> ถูกต้องไหมไม่แน่ใจน่าจะเป็นโรงแรมชูชัย บุรีรีสอร์ทครับถูกต้องแล้วนะครับเลยเก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆได้รับชมความสวยงามของบรรยากาศบริเวณริมน้ำในตลาดน้ำอัมพวาในคลองอัมพวารวมทั้ง ได้มีโอกาสเดินทางไปที่ วัด อะไรล่ะ อะไรเอ่ยวัดอะไรเอ่ย ที่อยู่ใกล้ตลาดน้ำอัมพวา นั่นก็คือวัดจุฬามณีครับนะมีท้าวเวสสุวรรณ รวมทั้ง หลวงพ่อ นะครับ หลวงพ่อเนื่องหรือเปล่าครับแน่ ถูกต้องครับนั่นก็คือเราประกาศ สรีรังคารของ หลวงพ่อเนื่องครับแห่งวัดจุฬามณีนะครับที่มีชื่อเสียงเป็นที่เคารพสักการะของเหล่าหมู่พุทธศาสนิกชน อันนี้เราพักบริเวณด้านหน้าครับของโรงแรมชูชัยบุรีรีสอร์ท นะครับในตลาดน้ำอัมพวาครับ เลยเก็บบรรยากาศความสวยความงามลงทำบริเวณใกล้เคียงมาให้กับเพื่อนๆได้รับชม นั่นเอง นะครับนี่คือเราออกจากโรงแรมบริเวณด้านหน้า ของโรงแรมชูชัยบุรี นะครับ ก็จะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ครับนะรวมทั้งบริเวณด้านในก็มีลานจัด งานรวมทั้งโรงแรม ระดับ 5 ดาวทีเดียวครับสวยงามภายในก็เก็บบรรยากาศ นะครับเนี่ยมีอาคารสูงแบบบรรยากาศเก่าๆครับนะเหมือนกับเป็น อะไรล่ะ เป็นบ้านคนที่อยู่ริมน้ำนะครับมาปรับปรุงเป็นโรงแรมที่พักสวยงามทีเดียวครับ นะ อันนี้เราพักอยู่บริเวณด้านหน้าครับเลยนั่งก๊อปออกมา เก็บบรรยากาศในระหว่างทางเข้านี่คือสถานที่ เช็คอินของ โรงแรมชูชัยบุรี ป้าย บอกณคิดถึงคาเฟ่ตลาดน้ำอัมพวา อัมพวารีคาเฟ่โรงแรมชูชัยบุรีนั่นเองครับ ชูชัยบุรี นะโรงแรม ชูชัยบุรี รีสอร์ทตรงฝั่งนู้นก็เป็น บ้านนะครับ นี่คือบรรยากาศวิถีชีวิตริมคลองครับ นี่จะเป็นริมคลองอัมพวา สมุทรสงครามครับเก็บบรรยากาศ ให้กับทุกท่านได้รับชมกันเลย นี่ก็จะเป็นเรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับที่สนใจจะร่องนะครับล่องเรือในคลองอัมพวานั่นเอง โอ้โห ทำให้ สะเทือนอันนี้คือเป็นบ้านชาวบ้านครับที่อยู่ริมคลองนะ ที่อยู่ริมคลองอัมพวานี่แหละครับ อยู่กัน มากมาย หลากหลายครอบครัว มีถังขยะด้วยนะเนี่ย แจ๋ว นะครับ เนี่ยมีนักท่องเที่ยวอยู่ นะ เนี่ยฝั่งนี้ก็มีนักท่องเที่ยวฝั่งนี้ก็มานักท่องเที่ยว สุดยอดจริงๆครับ อันนี้คือคลองอัมพวา นะครับ เนี่ยบ้าน ริมน้ำ อยากได้แต่กลัวน้ำท่วมครับ มีนักท่องเที่ยวมาด้วยนะ มีต้นโกงกาง อยู่ริมนี่ฮะต้นโกงกาง ฐานโกงกางนี่สุดยอดของความ อะไรล่ะ
นั่นตรงกลาง
ดูสิครับนะ คลองริมคลองอัมพวาครับ เนี่ยบรรยากาศชุมชนหมู่บ้าน นะครับที่อยู่ริมคลองครับนะ วิถีชาวบ้านครับวิถีชนบทชาวบ้านในสมุทรสงครามใน อำเภออัมพวาบริเวณนี้ก็จะเป็นตลาดน้ำอัมพวาครับที่มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก นี่เดี๋ยวเราเดินริมคลองอัมพวาไปนี่แหละครับ ไปกราบ ท้าวเวสสุวรรณรวมทั้งหลวงพ่อเนื่อง นะครับในวัดจุฬามณี อัมพวาสมุทรสงครามครับ นะครับเดินไปเรื่อยๆครับนะชาวบ้านบอกลัดเลาะไปตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมี ซอยเล็กๆนะครับ ที่เป็นถนนชาวบ้านเที่ยวไปเที่ยวมาครับ เรามีสะพานข้าม ที่จะไปวัดจุฬามณี นะครับตรงไปอย่างเดียวครับ นี่เป็นสะพานครับไว้สัญจรของพี่น้องประชาชนสองริมคลองอัมพวานั่นเองครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับเนี่ยเรามีบ้านริมคลองอัมพวานี่อยู่ติดกับวัดจุฬามณีครับนะอันนี้แอดมินก็เก็บบรรยากาศนะครับเพื่อนๆที่มาร่วมอบรม นะครับที่โรงชัยบุรี สมุทรสงคราม คลองที่อยู่ริมนะ วัดจุฬามณีครับ แม่เจ้าทิพย์ กลางคืนน่าจะสวยงามมากครับโอ้นี่มาถึงครับนี่คือบรรยากาศคลองนะสะพานแม่ เจ้าทิพย์ นะโอ้สร้างเมื่อปี52นะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บบรรยากาศในวัดจุฬามณี ช่วงที่เรามาก็มีงานพุทธาภิเษกสวดนพพระเคราะห์ครับณวัดจุฬามณีช่วงเดือนธันวา นี่วัดจุฬามณี โอ้ นี่พระแก้ว อ๋อนี่หลวงปู่เนื่อง ฝั่งไหนดี
ก่อน ไปไหว้หลวงปู่ก่อน
ไปกราบสรีรังคารหลวงปู่เนื่อง ครับ
ทีมสีม่วงคนก็อยู่ทีมสี
นี่คือบรรยากาศ ครับ เดี๋ยวเราไปกราบ หลวง พ่อเนื่องครับ
ก็ให้เดินตรงนี้ก่อน
ท่านไหน อ๋อเหรอ
เดินด้านท้ายเพื่อจุดธูปเทียนปิดทองหลวง
บรรยากาศครับนะในศาลาของ หลวงปู่เนื่องหรือหลวงพ่อเนื่องครับนะนี่คือบรรยากาศ รอบๆนะครับมีโอกาสได้มากราบสรีรังคารหลวงปู่นะครับ นะสวยงามมากเลยทีเดียวครับ สำหรับพระเกจิอาจารย์สายแม่กลองครับหลวงพ่อเนื่องโกวิโท หรือพระครูโกวิท สมุทรคุณครับวัดจุรามณีตำบลบางช้างอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนี่เองครับเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากกว่า 20 ปีซึ่งแอดมินก็มีโอกาสมากราบสรีรังคารสาธุสาธุสาธุ นี่คือองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ช่องได้เลย
นะครับ
นะครับ
ที่เป็น องค์ศักดิ์สิทธิ์นะ
เทียนจุดธูปนะครับจุดธูปเพิ่มเติมน้ำมันตะเกียงไฟท้าวเวส
ของวัด จุรามณีนั่นเองครับ
สักประมาณ 5 ก้าวนะครับ
เพื่อนๆเอาบุญมาฝากเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ตรงนี้จุดเทียนที่ไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโน
อันนี้ก็จะเป็น
นะครับ เดินเข้ามาเพียงเพื่อไหว้ตรงด้านหน้านี้ได้เลยครับ
ในส่วนของ
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะ
นี้คือเป็นองค์ทวยเทพมากมายครับบริเวณนี้
นะครับ แล้วก็จุดธูปไหว้
นี่คือเกจิอาจารย์ต่างๆ ที่บริเวณด้านหน้าของท้าวเวสสุวรรณ ก็เป็นการทำพิธีครับนะ ที่พุทธศาสนิกชนแวะมาทำพิธีในวัดจุรามณีนั่นเองครับ นี่คือบรรยากาศครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณโนครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสมาที่จังหวัดสมุทรสงครามครับตลาดน้ำอัมพวาก็อย่าลืมแวะมากราบ ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ หลวงพ่อเนื่องครับ หรือ หลวงปู่เนื่องครับแห่งวัดจุฬามณีแอดมินก็มีโอกาสเก็บบรรยากาศ นะครับความสวยความงามของ ท้าวเวสสุวรรณโนครับ ถือว่าท้าวเวสสุวรรณโนนี่ก็สวยงาม รวมทั้งพระอุโบสถ นะครับในบริเวณใกล้เคียง แถวบริเวณนี้มีพุทธาภิเษกเครื่องรางของขลังเป็นจำนวนมากทีเดียวครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในพระอุโบสถไปกราบหลวงพ่อนะครับถ้าเพื่อนๆที่อยู่บริเวณอัมพวา ก็บอกแอดมินนิดนึงครับเพราะว่าแอดมินไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อในพระอุโบสถนี้ ชื่อหลวงพ่ออะไรนะครับจะได้ รู้สึกว่ามีความสวยงามจริงๆครับนะ ดูสิครับบรรยากาศในพระอุโบสถนะครับ ศิลปะภาพเขียนภาพวาดเนี่ย นะครับในแบบโบราณ สวยงามอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อในพระอุโบสถครับนะ สวยงามจริงครับนะสวยงามมากๆทีเดียวครับศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวเราไปในพระอุโบสถของวัดจุฬามณีครับนะไปกราบ นะหลวงพ่อ ที่วัดจุฬามณีครับ สวยงามทีเดียวครับวัดนี้ฮะ ดูสิครับรอบทิศเนี่ย มีศิลปะ นะครับทวยเทพเทวดามากมาย นะครับโอ้โหสุดยอดมากครับ นี่แอดมินก็เก็บบรรยากาศบริเวณที่พักยามค่ำคืนบริเวณจัดงานครับนะความสนุกสนานมากมายเดี๋ยวมาติดตามคลิปหน้ากันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามวิดีโอดีๆของเรา ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามวิดีโอดีๆของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับขอบคุณและสวัสดีครับ